ค่ะ อุ้ยอุ้ยสูสี สูสีมาก สูสีมาก
เกมแก้วผนึกกำลัง โอ้ยจะจริง
อันนี้ อันนี้ทีมทีมมีสี
ที่มีสีครับผม
เรียนเรียนแบบเขาอ่ะ
อันนี้ทีมมีสีนะคะ หน้าตาของคนทีมมีสีนะ
ตัวร้ายค่ะตัวร้าย
โอเค
มากเลย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะถามนะคะว่าทีมนี้ชื่ออะไรคะ
ของเราสามโคกแดนจรัส
สามโคก Dangerous อันนี้นะคะเป็นทีมไม่มีสี ดูหน้าตาทีมไม่มีสีนะคะ
ไม่มีสีครับ
เรามันคงไม่มีสี
ทีมไม่มีสีค่ะ อ่าชื่อทีมว่าอะไรคะ
ชื่อทีมว่า
บี เอส ซี ยิ่งใหญ่มาก
ห้าสี่สามสอง
ไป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  ไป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  ไปไป
โอ้โห ลุย สามโคกแดนจรัส
ยกที่หนึ่งนะคะสามโคกแดนจรัสก็เป็นทีมชนะไปค่ะ ได้หนึ่งคะแนน มาเดี๋ยวเรามาดูยกที่สอง
เรามาลุ้นกันในยกที่สองกันต่อเลยนะคะ ว่าทีมไหนจะเป็นทีมชนะ
ทีม บี เอส ซี ไม่ยอมเลยนะ โอเค
อ่า โอเคสองทีมพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวเลยค่ะ มา
ประดาไว้นะ สี่ สาม สองเริ่มได้ พอดาเร็วเร็ว
คอสอย่าสั่นคอสอย่าสั่นคอสอย่าสั่น
ไปไปไป
อุ้ยอุ้ยสูสี สูสีมาก สูสีมาก
ไปไงครับผม
พี่ดิมพี่ดิม
บางกอกแดนจูรัสเอ้ยไม่ใช่
สามโคกสามโคก
สามโคกแดนจูรัส
ทำไมเนี่ยทำไมเนี่ย
ทีมไหนเนี่ย
ทำไมเราเป็นอย่างนี้ เล่นกี่ทีก็แพ้
ไม่ทีมฝั่งนี้เขาจะเป็นทีมนางเอกเขาจะค่อยๆ บอกแล้วบอกแล้วว่าเราวางแผนมาดี
เดี๋ยวนะคะ
นางเอกแต่เรามันตัวแม่ตัวมัมค่ะ
อะไรอะไรนะคะอะไรนะคะ
อะไรนะคะ
ฝั่งนี้นางเอก
ฝั่งนู้นนางเอกแต่ทีมเรามันตัวแม่ตัวมัมค่ะ
ฝั่งนี้ ตัวแม่ตัวมัมค่ะ
เอ้ย โอเค เดี๋ยวเรานะคะจะให้หัวหน้าทีมสามโคกแดนเจอรัสนะคะ
ครับผม
คิด วิธีการลงโทษผู้แพ้ค่ะ
ได้
หน้าผู้แพ้หน้าผู้แพ้
ยังไม่ทันได้คาบเลย
จะให้เขาทำอะไรดีคะ
ดูดูเต้ดู
เลือกได้แต่ละคนเลยป่ะครับ
ดูเต้ดิ
อ่ะได้เลยค่ะ จะให้เขาทำ
ว่าคนนี้ทำอะไรอะไร
หรือจะแบบทั้งทีมก็ได้ค่ะ
เต้ดึงดิเต้
อย่าทำคนนั้นแรงนะ
คนนู้นเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีสิทธิ์
เฮ้ยนี่นี่นี่ดูฝั่งตรงข้ามครับดูฝั่งตรงข้ามเขาดึงหน้าครับเขาดึงหน้าครับ
เอาพร้อมกันเอาทั้งทีมดีกว่า
เดินหนักโดนหนัก
ทั้งทีมเลย
ทั้งทีมทั้งทีมอ่ะ
เลิศ เลิศ basic basic เลยนะตีลังกากลับหลังสองรอบ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปโชว์โชว์โชว์พี่แม็กพี่แม็ก
เอาอะไรดีเอาอะไรดีเพื่อนๆเอาอะไรดีหรือเปล่าเอาอะไรดีข้ามอะไร
สงสารป้าสงสารป้า
ป้าด้วย
ต้องยกเว้นแม่ป่ะครับ
ด้วย ไม่ค่ะไม่ค่ะ
วิดพื้นห้าสิบทีพอไหม ยอวยอยอ
แม็กเอาอย่างนี้ดีกว่าเต้นแบบลำไยดีกว่า
เต้นเต้น โอ้ยเป็นแบบลำไย
เออ ง่ายดี
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
ไม่ยกเว้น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 
ยกเว้นแม่ได้ไหม
ข้างล่างได้เอาเอาเอาเขียวแม่เอาเขียวไม่ไม่เราเรารวมหัวกันได้ว่า
สไลเดอร์
คนหมดแรงนี่แหละบักนัดบอกนี่
มา
ประชุมนี่นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเรามาดูหน้าผู้แพ้นะคะ
เอาขาลงรอบสอง
มาดูหน้าผู้แพ้นะคะ
ไม่ใช่
เออหน้า
แม่ไม่ต้องสไลเดอร์ลงมา
โอ้ยฮะ
อันนี้คือต้องทำความทำทำใจกันเลย
ความรักความเมตตา
อ่าได้ได้
สำหรับทีมที่ชนะนะคะ ก็ได้รับรางวัลนะคะ เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆไม่ใช่
ภูมิใจมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ม
มีคนมาจ้องจะหยิบเงินแล้ว
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
อุ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 เฮ้ยใครเมื่อกี้ใครพูดว่า
ค่าห้องได้แล้ว
อยู่ทีมน้องมาร์คเราโชคดี
แน่นอนค่ะ ได้ทุกรอบค่ะ เราบอกเราบอกว่าเรามีของขลังประจำทีม
โอ้ my god
เอากันไปของทาง
ก็ เดี๋ยวยังไงก็ติด เดี๋ยวให้ไปดู ผู้แพ้นะคะ กระโดด กันต่อไปทีหลังนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ตามไปดู ตามไปดู ตามไปดูเป็นเบื้องหลัง
ประมาณแบบสองร้อยยี่สิบ
เยอะจัง เขาประชุมอะไรกันเนี่ย
ลุยลุย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Lake Heaven Resort นะคะ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ซานโตรินีนะคะทุกคน และนี่คือชาเขียวนะ เครื่องดื่มของเขาเนี่ยมีหลากหลายมากเลย และมีน้องหมีด้วย แต่ที่น่ารักกว่าน้องหมีก็คือ ถ้าซื้อครบ หกร้อย บาทขึ้นไปนะคะ ได้น้องหมีไปเลยจ้า ใช่ทุกคนก็อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
เย้
เที่ยวให้สนุกครับ จุกๆกันไปเลย